รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เรามาทำความเข้าใจอัปเดตสาระวันนี้ประจำวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคมปีพ.ศ. 2565 หากลาออกจากงานแล้วฝ่ายบุคคลแจ้งการลาออกแล้ว ก่อนที่จะได้รับเงินกรณีชราภาพ อายุครบ 55 ปีผู้ประกันตนจะต้องแจ้งการลาออก ที่สำนักงานประกันสังคมอีกหรือไม่ และหากลาออกไม่ถูกต้องไม่ได้เขียนเอกสาร ใบลาออกจากที่ทำงานปัจจุบัน มีผลกระทบ กับเงินชราภาพหรือไม่ กรณีที่มีผู้ประกันตนหลายคนถามเข้ามาผ่านทางช่อง YouTube HR Channel เป็นจำนวนมาก ถามถึงกรณีแจ้งการออก จากสำนักงานประกันสังคม หรือฝ่ายบุคคล มีการแจ้งออกผ่านระบบประกันสังคมออนไลน์หรือแจ้งออกตามแบบฟอร์มสปส. 6-09 ยื่นให้กับทางสำนักงานประกันสังคม ภายในไม่เกิน 15 วัน ถือว่าฝ่ายบุคคลได้แจ้งการลาออกถูกต้อง และผู้ประกันตน จะไม่มีชื่อในระบบประกันสังคมอีกต่อไป สถานะในระบบประกันสังคม ไม่เป็นสถานะ Active ต่อไป หรือไม่เป็นสถานะ A ถือว่าความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนั่นเอง ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมที่เรียบร้อยแล้ว หากผู้ประกันตนมีการส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นไป ไม่จำเป็นต้องส่งเงินสมทบต่อเนื่องส่งเงินสมทบประกันสังคมหยุดหยุดส่งส่งก็ตามเว้นช่วงส่งก็ตามส่งเงินสมทบประกันสังคมหลายบริษัทก็ตาม ก็จะได้รับเงินกรณีชราภาพ 3% ของตนเองคืนและไม่จำเป็นจะต้องไปทำเรื่องแจ้งออกที่สำนักงานประกันสังคมอีก ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ประกันตน ในการแจ้งออกสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 แต่หากเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 จะต้องเขียนเอกสารลาออก จากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก่อนนะครับ จึงจะสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนมาตรา ส่วนความกังวลสำหรับผู้ประกันตนที่ทำงานมานานต่อเนื่องกับบริษัทเดิมและทำงานกับบริษัทใหม่ หรือหลายๆบริษัท โดยไม่ได้เขียนเอกสารใบลาออก หรือเขียนเอกสารใบลาออกแต่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าตามระเบียบบริษัทนั้นๆ กรณีนี้ มีผู้ประกันตนหลายคน มีความกังวล กับผลกระทบ กับเงินชราภาพที่จะได้รับ เมื่อมีอายุ 55 ปีบริบูรณ์หรือไม่ ผู้ประกันตนหลายคนไม่ต้องกังวล เหตุดังกล่าวไม่มีผลกระทบ กับเงินชราภาพที่จะได้รับเมื่อผู้ประกันตนมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ เพราะว่าเงินสมทบเป็นชื่อของผู้ประกันตนเอง จะลาออกถูกต้องก็ตาม ไม่ถูกต้องก็ตาม ถูกไล่ออก ถูกปลดออก ถูก นายจ้างแจ้งความก็ตาม จะได้รับเงินกรณีชราภาพคืน ตามเงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด หากส่งเงินสมทบไม่เกิน 180 งวด จะได้รับเงินเป็นก้อนบำเหน็จชราภาพ หากส่งเงินสมทบเกิน 180 งวด จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนแน่นอน หวังว่าคงจะหายสงสัยกับประเด็นนี้แล้วกันนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลย และหากชื่นชอบ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องคุยสาระ HR Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ